บัญชีคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คำที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หกร้อยสี่สิบ หรี่ตา ห้องฉุกเฉิน หัวผักกาด อดทน อบอ้าว ออกกำลัง ออกลูก อับปาง กตัญญู กติกา กรอง กระยาสารท กล กล้อง กลอน กล่อม กลัก กษัตริย์ กันดาร กุฏิ